พาดูงานที่เหล่า influ กว่า ห้าสิบ ช่องรวมตัวกันโดยไม่ได้นัดหมายงานนี้คืองาน
มา จริงๆ
BigC Connect สองพันยี่สิบสี่ ค่ะทุกคนงานที่
เป็น
Big C เขาจัดขึ้นเป็นปีแรกเพื่อขอบคุณเหล่า influ ที่เคยร่วมงานกับ Big C มีผลงานที่ดีซึ่งได้รับคัดเลือกมาทั้งหมด
และ
ห้าสิบ ช่องกว่า หนึ่งพัน กว่าช่องงานนี้เขาจัดที่
งาน
Big C สำนักงานใหญ่ห้องแรกก็จะมีอาหารเครื่องดื่มเบเกอรี่ของ
ห้อง
Big C ไว้ต้อนรับอย่างดี
มีบูธจับฉลาก
น้องฟูจิก็ได้มาเป็นขนมโดโซรสใหม่รสมะเขือเทศอบชีส
ส่วนอันนี้เป็นเทสโต้รสไข่เค็ม
ราดซอสไข่เค็มแบบชุ่มฉ่ำ
กับเทสโต้เคลือบช็อกโกแลต
แจกให้ทานฟรีไม่พอแจกกลับบ้านให้อีก
แล้วก็มีแจกอันนี้เป็นทิชชู่เส้นหลอกรุ่นใหม่แบบวางตั้ง
เวลาดึงเราทิชชู่ก็จะออกมาเป็นกระโปรงบัลเล่ต์น้องงี้
เก๋มาก
จริงๆเอมี่ก็เคยร่วมงานกับ Big C หลายงานเลยนะคะ ตั้งแต่แคมเปญสงกรานต์ Biggies ค่ะพื้นที่สำหรับเด็กของ
บิ๊ก
Big C
แล้วก็นี่เสื้อผ้าเด็กแบรนด์เบซิโค
มาดูห้องจัดเลี้ยงกันบ้างบรรยากาศก็ประมาณนี้เลยตามที่นั่งที่เป็นชื่อช่องของเราเวทีก็จะมีผู้บริหารมากล่าวเปิดงานประกาศมอบโล่รางวัลให้กับ
นั่ง บนเวที มี
influ จับฉลากลุ้นรางวัลเราก็เป็นผู้โชคดีได้มาด้วยทุกคนเป็น
มี ซึ่ง
voucher Big C อีก หนึ่งพัน บาทอาหารก็เสิร์ฟเป็นสเต็กแซลมอนซี่โครงหมูดีทุกคนแซลมอนซาซิมิแบบจุกๆแล้วก็ยังมีอีกหลายเมนูที่มาจากครัวของ
อาหาร แล้ว แล้ว
Big C เองกลับก็ยังมีถุงของขวัญมอบให้อีกถือไม่ไหวแล้วแม่
ก่อน ถือ
สามสี่ ถุงเขาก็ใจดีเดินถือมาส่งให้ถึงรถเลยขอบคุณพี่ๆที่คอยดูแลอย่างดี
พี่ ขอบ
แล้วก็ผู้บริหารผู้จัดงาน BigC Connect สองพันยี่สิบสี่ ด้วยนะคะ